มา
สวัสดียินดีต้อนรับสู่รายการหนูร้อนมาก
ฮะ
หนูร้อนมาก
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อรายการแล้วเหรอ
รายการหนูเปิดกล่องกับลูกนก
อันนี้ไม่ใช่กล่องนี่มันถุง
มีกล่องอยู่ในถุง
เค
ถ้าเกิดได้ยินเสียงแบบซ่าซ่าเข้ากล่องก็ไม่ต้องแปลกใจ
ฝนตก
ฝนตก แต่กว่ามันจะตกก็คือ ร้อนมากครับ
อืม
ก็เลยยังร้อนอยู่
เปิดอะไรวันนี้ขนมเหรอ
อาร์ตทอย
กล่องไม้ล้วนเหรอ
ต้องไม้เป็น จำจำแมวม่วงมิดไนท์ได้ไหม
ได้
หนูไปโคกับอีกตัวหนึ่ง
อืม
น้องชื่อสิงสิงเหมือนน้องเป็นสิงโตจีนมั้งอะไรประมาณนั้นนะ
อืม
แล้วก็ออกอาร์ตทอย
อืม
แล้วมันเป็นสีแดง
อืม
<laughs> ชอบสีแดง ก็เลยไปซื้อมา เป็นหนักมาก
อืม
แล้วคิดดูว่าฉันเดินหอบจากเมื่อวานนะเดินหอบจากร้านแล้วก็ ไปกินชาบูชาบูกับเจ้าอ้วนแล้วหอบกลับบ้าน
อืม
คือ <laughs> แขนหลุด เมื่อวานก็เลยไม่ได้ถ่ายพอกลับมาปุ๊บ
หมดแรง
นอนเปิดนี่เปิดกองแล้วจะอ้วนบอกมันง่ายไปไหม
ทำไมมันดูง่าย
เปิดมานะคะ มี น้อง มี ต้องหยิบอันเดียวมาก่อน ต้องมี หาง
อืม หางหลุดเหรอ
ไม่รู้เขาจงใจทำอะไรอย่างนี้นี่คือน้อง น้องหางเอาหางโตไง ถ้าคนอยากตั้งโชว์เขาก็บอกว่าก็ติดติดกาวไปเลยแต่หนู จะเก็บในกล่อง นะ โคตรหนัก
เนา
หนักมาก
ทำจากอะไรอ่ะ
เรซิน ตรงนี้จะเป็นเป็นใส
อืม
ใสใสมีดอกไม้
อืม
เห็นว่าหน้ามันเหมือนในแมวม่วงมิสไนท์ใช่ไหมแต่หูไม่เหมือน มีกระดิ่งโบ
หนูเห็นหูเหมือนหมา
นี่หาง ไม่น้องเป็นสิงโตจีน มั้ง มีลายเซ็น ลายเซ็นของคนออกแบบไอ้ไอ้น้องไอ้น้องสิงสิงน้องสิงโต
อืม มองไม่ค่อยเห็น
เขาบอกว่า
เห็นแต่ทองทอง
นั่นแหละไอ้ทองทองนั่นแหละ
อืม
เขาบอกว่าอ๋อลายเซ็นของคนวาดมิดไนท์ก็ไปตามหาเขาเองดันดูเพราะเขาไม่ว่างดู
อืม
น่ารักไหม
น่ารัก
หนักมาก อ่ะนี่เพื่อนแบนเพื่อนของเธอ
แบนบอ
ตัวเล็กนิดเดียว
มันวิงวิงที่พื้นด้วยอะ
หืม
สะท้อนสะท้อนด้วย
ตรงไหน สะท้อนตรงไหน
สะท้อนตามั้ง
ตามันเป็น ข้างนอกมันเป็นพลาสติกใส
อืม
แล้วมีลายข้างในมั้ง
แต่แบนตาขุ่น
นี่พูดเรื่องตาเพื่อมาบูลลี่แบนเหรอ
อืม เปล่า
นี่ใจไม่ดี
อืม
ไม่รู้เขาขายหมดยัง ถ้าสนใจก็ถามถามเพจนี้ ถามเพจนี้
อืม
ก็หนูไปซื้อหน้าร้าน เขาเริ่มขายเมื่อวานตอนบ่ายโมงแล้วหนูไปเที่ยงสี่สิบ
อืม
เพราะว่านั่ง บี ที เอส ไปแล้วบ้านก็ไกลอยู่ ถึงเที่ยงสี่สิบมีคนอยู่ในร้าน ตัวนี้
อืม
รู้ไหมทำไม
รถติดเหรอ
รถติด ร้านเขาอยู่ตรง ตรงแถวเอ็มโพเรียมอะ
อืม
แล้วตรงนั้นก็คือ
รถติด
รถติดมาก คนขายบอกมีลูกค้าเคยโทรมาบอก
อืม
อ๋อหนูอยู่ทองหล่อเดี๋ยวหนูอยู่ใกล้ๆไม่นานหรอกผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
รถติด
ยังไม่ถึง อ๋อเขามี เขามีตัวสีม่วงด้วยแต่ว่า รู้ไหมจะได้ตัวสีม่วงต้องเป็นยังไง
ทำไง
ต้องซื้อตัวนี้
อืม
แล้วจะได้สิทธิ์จับฉลาก
อืม
คือคือชีวิตชีวิตยากไปวะ
อืม
แล้วเขายังไม่จับ
อืม
ไม่รู้เขารอขายไอ้ไอ้ตัวแดงให้หมดก่อนบอกแล้วเขายังไม่จับเขาจับ
น่าจะ
วันไหนวะเสาร์หน้ามั้ง
น่าจะ
น้องน่ารัก
อืม
สีม่วงก็ม่วงแบบ แมวมิสไนท์อะแต่วันนี้ไม่ได้เอามา
อืม
เพราะหน้าหน้าอย่างเงี้ยแหละแต่เป็นสีม่วง น่ารัก น่ารักกว่าแบน ผมหน้าลูกนก ทำลูกนะ
นิสัยไม่ดีแล้วไหนดอยซันโซ
เราเราจะมานับกันนะครับว่าตั้งแต่หนูบอกว่าคลิปหน้าจะเป็นดอยซันโซเนี่ยคือมันผ่านไปแล้วกี่คลิป
อืม กล่องนี้ใส่แบนไม่ได้นี่
กล่องนี้ใส่แบนไม่ได้งั้นหรือ
หัวโต
ได้
แล้วก็ปิดฟ้าได้ไหม
ได้
สนุกมากไหมครับ หน้าแบน
เปิดออกมา
สนุกมากไหมครับ
เหม็น
เหม็นกลิ่น
อ๋อแต่เหม็นอยู่แล้ว
เหม็นกลิ่นกอง
เหม็นกลิ่นแบน
คลิปหน้า
อะไรดีไม่รู้
ร้อยลันตู
น่าจะยังหนูสั่งขนมมาขนมน่าจะมาก่อน
เค
จะโอบอกขนมอีกแล้วเหรอ ใช่
แล้วเหรอ
ใช่จ้า
มีอะไรอยากบอกคุณดูไหม
แบนเป็นลูกนก ดูน้อง
เหมียว
เป็นเป็นเหมียวหรือเป็นอะไรเนี่ย อ๋อแต่สิงโตก็เป็นเป็นแมวแบบหนึ่งเอาเป็นแมวก็แล้วกัน
แมวยา แมวยาย แมวยาย
แบนล่ะเป็นนกใหญ่แบบ
นกเด็ก
ลูกนก อ๋อแต่ตอนโตก็ใหญ่เหมือนกันแต่เธอไม่โตเธอเป็นลูกนกตลอดไป มีอะไรอยากบอกไหม
ไม่มี
งั้นก็แค่นี้บ๊ายบาย